สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ตคู่สู่คนเดินยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาราสวรรค์เนาะพี่น้องเมื่อนี้ก็สิมาเป็นสะพานบุญให้แม่ลินดาเทาเวิร์ดกี้เพิ่นเป็นคนไทยอยู่ทางประเทศอิสราเอลอีกแล้วเนาะพี่น้องอยู่ที่วัดป่านาคาทิบดีศรีสุโธเนาะเมื่อนี้ก็ไปกับเบาลาวคือเก่าแหละเนาะก็เป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านกีบเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆเด้อให้แม่เพิ่นอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้เจริญเจริญเด้อแม่คิดอันใดก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาเนาะก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะที่ให้ลูกเป็นสะพานบุญให้เนาะมื้อนี้เฮาก็สิไปเป็นสะพานบุญให้เพิ่นคือเก่าเลยพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมกันเลยว่าทางวัดป่านะคะทิบดีศรีสุโธตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดศาลาปฏิบัติธรรมไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องแต่เฮาก็บ่ได้ไปดนเลยเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลย ตอนนี้เฮากำลังมุ่งหน้าไปเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศก็บ่หนาวดอกเนาะ แดด เริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วเพราะว่ามันมีแสงแดด ก็พอดีอยู่ ระยะทางกับ ไกลปานใดประมาณสามสิบกิโลแต่ก็นั่งรถจักรไปกับไกลปานใดเนาะ มีลมชมวิวไปนำทาง ตอนนี้เขาก็มาฮอดวัดป่านาคาธิบดีศรีสุโธแล้วเนาะพี่น้องค่ะเด้ เพิ่นกำลังเทคานเนาะ เมื่อนี้สร้างเพิ่นบ่ได้มาบ่หรือว่าอะไรเนาะ ก็เลยให้ บ่เล่าไปหาย่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าย่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะ จักว่าเพิ่นไปประชุม สำนักสงฆ์เพิ่นก็บ่จักเนาะพี่น้อง อันนั้นเล็กคนก็มัดเล็กไว้หลายหลาย อันนี้เป็นบริเวณ เดินวัดเพิ่นเนาะ บริเวณเดินวัดเพิ่น ก็สิร่มรื่นไปด้วยต้นไม้เนาะพี่น้อง ทางหน้าจะเป็นต้นมะเฟืองเนาะมะเฟืองเต็มต้นเลยเหลืองอยู่ เหลืองเต็มต้นมีแต่ลูกใหญ่ๆเลยเนาะ ตอนนี้เขาก็มาฮอด ทางวัดเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสื่อผู้ที่เพิ่นนั้นร่วม ทำบุญแหละเนาะก็จำนวนเงินเนาะพี่น้องหนึ่งล้านกีบก็จะให้เบาลาวเพิ่นถวายทางญาเพิ่นแค่เก้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เขาก็สิถวายให้เพิ่นเลยพี่น้อง
อืม รายชื่อผู้ร่วมทำบุญเนาะมีแม่ลินดา
โดย
ทาวกี้บ่นี่ทาวกี้พร้อมครอบครัวอยู่ทาง
โดย
อิสราเอลเนาะเอ่อมีผู้ใดอีก
โดย
เอ่อ
ตอนนั้นแหละ
จำนวนเงินอยู่ หนึ่งล้านกีบเนาะ ก็ประมาณอยู่สัก ร้อยดอลลาร์เนาะ
โดย
อืมทั้ง อ่าครูบาอาจารย์
โดย
อาตมาเองก็ได้หับเด้อไม่ออกเด้อไม่ออก ลินดาเด้อ ที่ได้ร่วมมาทำบุญมื้อนี้อาตมาภาพเองก็บ่มีหยังเลยต่อบุญแทนคุณต่อบุญแทนคุณให้ไม่ออกพร้อมด้วยครอบครัว มีแต่ พระคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ไม่ออกลินดาพร้อมด้วยครอบครัวจงมีความสุขเด้อสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมคงมาตรปรารถนา ให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัยพยาธิโรคาเด้ออายุมันขวัญยืนอยู่ดีไม่ว่าจะได้ของใครมีเด้อ อยู่ดีกินดี ประสบแต่พรสี่ประการคืออายุวนะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติจงบังเกิดมีครอบครัวแม่ออกลินดาเด้อแม่ทุกผู้ทุกคน อาหับเป็นพรเป็นภาษาบาลีเด้อ สัพพีติโยยสตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวันตวันตรยุสุขีติกายโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจานิโยจัตตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังงามันยืนมันยืนทุกผู้ทุกคนเด้อบาลาวคอยยืนมันคอยยืนคือกัน
โดย
ผู้เป็นสะพานบุญให้อืม
ตอนนี้ เพิ่นก็ให้พรนั่นทางแม่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็
เออ เออเออ
สิถามย่าเพิ่นเลยเนาะว่า ช่างเพิ่น บ่ได้มาบ่มื้อนี้
มาทุกมื้อแล้ว
มาทุกมื้อบ่
ตอนเช้ากับตอนบ่าย
อ๋อ
ตอนพวกช่วงในต้นเที่ยงเนี่ยเขาเป็นพักกินข้าวเขามากินข้าว
<laughs> โดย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 มา
มาบ่
มาแบบว่า
มาบ่พอจังหวะ
พอดี แม่น
เออมาข้าวหน้าละมามาตอนตอนเช้าๆก็บ่เช้าปานใดดอกประมาณเก้าโมงสิบโมง หรือตอนบ่ายก็ได้สามสี่โมงเขาเฮ็ดเขาลงเฮ็ดเวียกเขาเขามันเที่ยงเที่ยงแล้วมันก็ร้อนแห้งบ่ไหวมันถึงหลังคานะ
อ๋อ โดยโดย
มันบ่มีแนวมุงให้เขา แดดอ่อนเราก็จะเห็ด
เพิ่นก็ เริ่มเฮ็ดสิเข้าเดือนแล้วบ่หรือว่าฮอดเดือนแล้ว
ห่วยเดือนปลายเลยเด้อเนี่ยนะ
เดือนกว่าแล้วเนาะ
มันมีสองสองสร้างสร้างหนึ่งเขาสร้างน้องโกมมันเห็ดมามาเห็ดแล้วมันบ่ได้ได้สั่งเขาทุบเสาทางกลาง
อ๋อ
เขาใส่ชีเล็กสี่เซนเสือมันบ่ได้
โดยโดย
มันต้องแปดเซน ทักปอกซ่อนพุ่น ถ้าฉันมันบอกมันบ่อยู่มันหนักมัน
มันหนัก
มันหับน้ำหนักมันทึ่งพุ่น
เพราะว่ามันก็ค่อนข้างสิใหญ่เนาะ
เออ แม่น
โดยโดย
มันใหญ่แล้วเสาเขาเห็ดเสาเสาหาหนึ่งมันต้องเสาสามสิบขึ้นไป
อ๋อ
นี่เสาสามสิบเขาเห็ดให้เนี่ยตัวนั้นมันเสาหาด้วยทุบอีก
โดยโดย
ได้เสียเงินไปให้พวกนี้หกล้าน
เสียเงินไปอีก
เออ
อืม
เสียเงินไปซื้อนะกับบุซื้อแล้วก็มาทักปอกทักยังให้แล้วก็เทบางส่วนแน่เนี่ย
โดยโดย
มันก็ยามันเห็ดเขาเห็ดบ่เป็นเขาก็เออเอาสร้างใหม่สร้างในบ้านเนาะบัดนี้
คน งบก็ค่อนข้างสิหลายอยู่เนาะ
ว้ายมีซ้ำนี่มันสิหมดได้เงินนะได้ทำนี่นะหมดไปประมาณเกือบ
อ่า
ร้อยล้านเลยเนี่ย
โดยโดยเบิดหลายแล้วเนาะ
ป่า ป่าไปไปทางร้อยล้านร้อยล้านเกือบร้อยล้านปลายแล้ว
เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะว่า
อืม
มันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องปะไปเบิ่งนำกัน
เออ ไปไปเบิ่ง
โดยโดย
เขาก็ใส่ปกเล็กสี่เซนธรรมดากระป๋องธรรมดา
อ๋ออันนี้ก็คือเหล็กที่เพิ่นทักไว้เนาะนี่เนาะ
นี่แหละมันใส่ซ้อนแบบนี้มันต้องนานมันคงใช่ไหมเล็กเล็กตัวก็ต้องซ้อนนะ ใส่เล็กแปดเซนแบบนี้
โอ
แต่มันเอามันบอยู่
้
อืม
เหล็กใหญ่เลยนะนี่เนาะ
เล็กใหญ่เล็กสิบสี่
เหล็กสิบสี่
เออ
ไปไปเบิ่งนำกันพี่น้องอยู่พุ่น
เฮ็ดยากเฮ็ดยากโอ้งานใหญ่ปกติเขาบ่ว่าเขาดอกคอยเฮ็ดไป
งานใหญ่เลยนี่นะ
อืม
ใหญ่อีหลีหรอ
ใหญ่เมื่อคุณจะสอนจะเหตุวันหลังนี่แหละใหญ่กว่าหมู่นะ
ใหญ่ขนาดเนาะ
อืม
อ๋อเพื่อสิเทคานแล้วนี่ก็บ่แม่นง่ายๆเด้
ว้าย
อ๋อ
เฮ็ดเสาแล้วนี่ก็สิเสาว่าสิเอาสิเอาสิเอาเป็นเหล็กเอาเป็นเอาเหล็กที่เขาเฮ็ด เหล็กที่เขาเฮ็ดเสาโกดังอ่ะเด้
โดยโดย
เออเสาเหล็กแบบนั้นเฮ็ดคานเอา แล้วที่เหลือสิเป็นโครงเหล็กไปหมดเลยบัดนี้ อืม
อ๋อแต่ซื้อไม้นี่ก็คือสิเบิดหลายเนาะซื้อไม้นี่ก็ได้
เขาว่าอัน สิบกว่าล้าน
ไม้กุมภานี่ได้
เฉพาะไม้เนี่ยสิบกว่าล้าน
ป๊าดเถอะพี่น้อง
เออ รวมแล้วทั้งไม้ทั้งทั้งไม้แบบทั้งไม้ตุ๊กตาทั้งไม้นี่แหละอันนี้ก็จ้างเขาตัดคือกันอันนี้ก็นะ ไม้เสาเนี่ยก็จ้างเขาตัด
โดยโดย
อืม
เสานี่ก็อันนี้บ่ที่ว่าเฮ็ดใหม่น่ะ
นี่ละเนี่ยสามสิบ
หน้าสามสิบเนาะนี่
สามสิบอืม
หน้าสามสิบพี่น้อง
อืม
หน้ายี่สิบห้าน่ะมันบ่ได้เนาะ
บ่ได้นี่ก็ นี่ก็ให้เขาเทยังบ่ได้แต่ว่าเฮาโบกก็ได้อยู่มันเฮ็ดเสาค้ำซื่อๆตัวนี้
โดยโดย
มันยังน้อยอยู่นี่
เพราะว่า
อืม
มันแบบ กว้างเนาะพี่น้องแต่เฮ็ดเสาแบบเสาน้อยๆน่ะมันสิรับน้ำหนักบ่ได้
โอ้ย มันบ่ได้นะมันบ่ได้
อื
อืม
ม
ต้องใส่เสาสามสิบ
อันนี้ยังเพิ่นยังสิโอบอยู่เด้อนี่เนาะ
โอบอีกโบกอีกเทื่อนึง
โดยโดย อ๋อพี่น้องเอ้ย ถ้าแล้วนี่ บ่ได้เว้าหลังใหญ่ขนาด
มามาลึก มาลึกกึกกือ เนี่ยโมลานเอออภิมหาเลยแหละอภิมหาศาลา
โดยโดย
อภิมหาหอแจก เบิ่งเขาทุบนี่เว่าเนี่ย
อ๋อ
เขาทุบโยนหลวงก็ปกติเขาเป็นตาโอ้ยดูต้นเขาอยู่แค่ไหนแล้วมันจะเป็น ต้องทุบลงหมดเลย
ซุมมันซุมแรกๆเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเสาน้อยเนาะ
อืม อืมอืม เสาน้อยเด้เสาเสาหา
เสาน้อยแล้วมันแบบมันผัดใหญ่เนี่ยบัดนี้
เออ มันได้เสาหามันมันบ่ได้น้ำหนักมันหับน้ำหนักบ่ได้
โดยโดย
อีกอย่างเขาผสมปูนก็บ่ได้
อ๋อ
คันผสมปูนบ่ได้มันจะร้าว มันจะร้าวแล้วมันจะแตก
เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
อ่า อ่า
ป๊าดตะ
คันผสมปูนได้มันต้องแบบนี้นี่บ่นี่ เขารูปมันก็มันมันก็บ่มีทรายคุคุอันนั้นคุ ขึ้นไปรูปคุยาวยาวลงได้นะ
โอ
ทรายหลายโพดนะ
้ ทรายหลายเนาะ
อืม ทรายหลายบ่ได้บ่ได้มันบ่ได้มาตรฐาน
ทรายหลายกว่าหินก็บ่มั่นอีกเด้เนาะ
อืมอืม มันต้องใส่ปูนเข้มคือเสาตัวนี้เขาเสาตะลุมนี่มันได้แบบนี้
ป๊า ดตะพิลึกว่าเสา ใหญ่เกินพี่น้องเอ้ยใหญ่อีหลีหรอ
อืมใหญ่ใหญ่ใหญ่ มาลึก
เดี๋ยวเราก็สิให้
มาลึก
ย่าเพิ่นฝากฮอดญาติโยมญาติพี่น้องที่อยาก
เออมาลึกคือคือ เออเออ
ร่วมเฮ็ดบุญเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาเด้อต้นญาโยมเด้ออยู่ทางสหรัฐอเมริกาอยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศไทยอยู่ลาวเขาก็ตาม
สาธุเนาะ
เออได้เห็นภาพแล้วก็ ผู้ใด ร่วมบริจาค ก็บริจาคผ่านบาลาวได้เด้อ
โดย
เออบริจาคผ่านบาลาวบาลาวเป็นสะพานบุญให้เพิ่นให้มาโมมาท่านซอยกันสร้าง สาพัฒนาบ้านเฮานี่แหละที่คน อ่าเห็นแล้วก็ อยากร่วมโปรโมทนาก็ผ่านมาเด้อ อ่าโปรโมทนาได้ ผ่านบาวลาวได้ครับบาวลาวเพิ่นมา
เดี๋ยวเราเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ถวายให้เป็นสะพานบุญให้เด้ออ่าอ่าอ่า
โดย
เอาเท่านั้นละ คนอยู่ดีมีแห้ง
สาธุเนาะ
หลังจากที่พาเบิ่งเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ
โดย
แม่ลินดาคนหลายๆเด้อที่ให้เฮามาเป็นสะพานบุญให้เนาะขอให้เจ้าร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้เจริญเจริญเด้อแม่คิดอันใดก็ให้สมมุ่งมาตรปรารถนาเนาะ กะวันนี้เฮากะสิได้เมื่อแหละเนาะพี่น้องก่อนสิเมื่อกะสิพาพี่น้องไปไหว้พระก่อนเนาะไหว้พระธาตุอิงฮังแหละเพราะว่าวัดป่านาคาธิบดีศรีสุโธนี่ก็ใกล้กับ พระธาตุอิงฮังเนาะเฮาก็สิพาไปไหว้เลยเนาะพี่น้องวัดนี้เนาะ หลังจากที่ถวายเงิน ให้ทางวัดป่านาคาธิบดีศรีสุโธแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็สิพามาไหว้พระธาตุอิงฮังขอพรเนาะพี่น้องเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเราเองเนาะ มากับพระเอกนั่นแหละ
สวัสดีเด้อพี่น้อง เข้าเด้อเพราะว่า
<laughs> เลยดีอีกรอบหนึ่ง
ถ้าบ่มีข้อยมาก็เพิ่นก็มาบ่ได้คือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่นขับรถบ่เป็นเนาะ พี่น้อง มันอยากย้อนแสงแน่เนาะ ให้เบิ่งรอบๆเนาะ
เอ่อธูปเนาะก็ได้เด้อธูปเครื่องบูชาเนาะหลังจากกลับไปแล้วเนาะถ้ามีศรัทธาได้ก็ได้เด้ออยากมาบริจาคเนาะ นี่ละมาทางคณะกรรมการได้ก็ได้เด้อ
ให้บ่าวลาวเพิ่นจุดธูปให้ บัดนี้เราก็จะไปไหว้พระขอพรกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้เราก็ไหว้ขอพรเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นคำไหว้ พระธาตุอิงฮังเนาะ ตอนนี้เราก็ไหว้พระธาตุแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็ไปเสี่ยมซีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ไป โม เฮ็ดบุญน้ำเพิ่นเนาะ ก็แล้วแหละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาเนาะก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนหลายๆที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สิขอโตลาไปก่อนพี่น้องสบายดีสวัสดี ไปกับภาพบรรยากาศพระธาตุอิงฮังที่ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละพี่น้องเอ้ย